สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่สี่แล้วค่ะ พบกันกับเทคนิคการแพทย์หญิงปิยพรรัตน์ วันนี้จะมาพูดต่อเรื่องของการเก็บ ดี เอ็น เอ มีหลายๆท่านที่สอบถามมาว่า แล้วจะรู้ได้ยังไงว่าผล ดี เอ็น เอ ที่ออกจาก ที่ที่คุณตรวจไป เชื่อถือได้หรือไม่ วันนี้จะมาบอกวิธีการตัดสินใจก่อนการ รับการตรวจ ดี เอ็น เอ นะคะ ว่าต้องดูที่อะไรบ้าง หนึ่งเลยค่ะ มาดูสถานที่ด้วยตัวเอง ว่าเขามีที่ตั้งมีสถานที่ได้รับการอนุญาตให้เปิดเป็นคลินิกถูกต้องหรือไม่ สองค่ะ ดูว่า มีการเก็บสิ่งส่งตรวจที่ถูกต้องหรือไม่ มีการเก็บสิ่งส่งตรวจจริงไหม มีหลักฐานระหว่างการเก็บไหม แล้วก็ดูต่อไปว่า คลินิกที่คุณมาเก็บเนี่ยได้รับใบอนุญาตเลขที่เท่าไหร่ นะคะ ได้รับได้รับอนุญาตถูกต้องหรือไม่ แล้วก็ข้อที่สามเลย ดูว่าใครเป็นคนเซ็นออกผล การเก็บสิ่งส่งตรวจ ดี เอ็น เอ จากคลินิก อันนี้ส่งไปยังศูนย์ตรวจ ดี เอ็น เอ ที่ไหน ต้องดูว่ามีใบรับรองถูกต้องหรือไม่ ได้รับการรับรองถูกต้องจากกระทรวงสาธารณสุขและกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์หรือไม่ มีหนังคนที่เก็บมีหนังสือแต่งตั้งถูกต้องหรือไม่นะคะ เพราะว่าเอกสาร หลังจากที่ลูกค้าเอาไปใช้แล้ว ลูกค้าจะสามารถเอาไปใช้ได้ในทางกฎหมาย ทางราชการต่างๆได้ ในกรณีนี้ก็คือลูกค้าสามารถระบุได้ว่าตรวจเพื่อระบุตัวตนเพื่อนำไปใช้ ใน ทางกฎหมายราชการได้นะคะ ส่วนอีกอีกอันนึงที่สำคัญเลยก็คือต้องดูว่า มีเลขที่เลขที่อนุญาตถูกต้องหรือไม่ ออกผลแลบเมื่อไร ผลใครเป็นคนเซ็น และที่สำคัญนะคะ ลายเซ็นที่เซ็นออกมาในใบ ในใบรายงานผลต้องเป็นลายเซ็นสด ก็คือเป็นลายเซ็นที่ คนที่เขารับรองผลนะคะ เซ็นด้วยเซ็นด้วยน้ำหมึกปากกาจริงๆ ไม่ใช่อิเล็กทรอนิกส์ลายเซ็น อันนี้สำคัญมากๆ เพราะว่าเวลาเราเอาไปใช้ในทางราชการ ทางราชการ จะซีเรียสเรื่องลายเซ็นมาก จะไม่จะไม่อนุญาตให้เป็นอิเล็กทรอนิกส์ลายเซ็นนะคะ อันนี้ต้องรบกวนฝาก ดูแลดูให้ละเอียดกันนิดนึงนะคะ อย่าตัดสิน อย่าตัดสินการตรวจ ดี เอ็น เอ เพียงแค่ราคา ของดีไม่มีในโลกค่ะ อย่าให้ชีวิตคุณและชีวิตเด็กคนหนึ่งต้องเปลี่ยนไปตลอดชีวิตเพียงเพราะกระดาษใบเดียว ที่มีราคาถูกนะคะ วันนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ยังไงถ้ามีการ ติดต่อขอเก็บ ดี เอ็น เอ หรือขอตรวจ ดี เอ็น เอ เพื่อนำไปใช้ ในทางราชการต่างๆ หรือว่าตรวจเพียงเพื่อความสบายใจก็สามารถติดต่อได้ที่เดิมค่ะ ที่ตรงนี้ค่ะ คลินิกแลบ Muangroikoh สามารถโทรมาสอบถาม หรือแอด ไอ ดี ไลน์ มาได้เหมือนเดิมนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ